ตอนที่ สิบเก้า หุบเขาหัวกะโหลก เกวียนไม้สีซีดถูกควบผ่านทะลุป่าหลงลืม แล้วยังตะลุยต่อไปผ่านป่าละเมาะกับธารกว้าง วิ่งลุยราวกับไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อหนีพ้นฝันร้าย ในป่าดำแห่งเดมอส ตะวันเคลื่อนคล้อยผ่านวิ่งมาเกือบค่อนหัว ม้าฉกรรจ์สองตัวก็ค่อยชะลอฝีเท้า ป่าสองข้างทางค่อยเบาบาง แล้วบ้านคนหลังแรกก็ค่อยโผล่ให้เห็น ม้าจึงค่อยถูกชะลอให้ช้าลงก่อนจะหยุดสนิทใกล้กับธารน้ำเล็กๆ โรเวนกวาดสายตามองไปรอบๆ กระโดดลงจากเกวียนแล้วปลดม้าให้ไปพักดื่มน้ำที่เล็มหญ้า ป่าดำแห่งเดมอสเป็นที่ที่เขาไม่คิดจะเหยียบเข้าไปอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง ผ่อนลมหายใจเบาก่อนชะโงกเข้าไปในเกวียน แต่ละคนกำลังหลับเป็นตาย หลังสงครามย่อยๆเมื่อคืน แต่เมื่อแสงแดดสาดจ้าเข้าไป คนในเกวียนก็ค่อยขยับตัว เจ้าชายคาโนวาลืมตาก่อนเป็นคนแรก แต่เจ้าตัวลุกไม่ขึ้น เพราะคนขี้เซาข้างตัวนอนกอดหมับไว้ แล้วคิวก็ขยับมือขยี้ตาเป็นคนที่สอง ก่อนจะปิดเปลือกตาลงไปอีก จากนั้นจึงเป็นเจ้าชายแห่งซาเรสที่ลุกนั่ง แล้วขยับออกมาจากเกวียน ถึงไหนแล้วโรเวน อาเธอร์เอ่ยขึ้น กวาดสายตาไปรอบๆ พ้นป่าบ้านั่นมาแล้วหรือยัง เลยเขตป่าหลงลืมแล้ว ที่นี่คงเป็นชานเมืองรอยเชื่อมก่อนเข้าหุบเขาหัวกะโหลก ฉันสงสัยจังว่ามีที่ไหนในเดมอสที่น่าอยู่บ้าง อาเธอร์เปรยแล้วถอนใจก่อนจะเอ่ยขึ้นมาใหม่ด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดกว่าเก่า ไอ้หมอนั่นใครกัน ทำไมมันรู้ว่าคทาอยู่กับแก คนที่มีอำนาจมากขนาดนั้นมีไม่มาก แล้วมีอำนาจมากทั้งที่อยู่ในป่าดำแล้วด้วย แกว่าเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นเอเวเดสนั่น อาเธอร์ถาม ในตาบอกแววจริงจัง มันอาจจะอยากได้พลังคืนจากคทา เฟรินเป็นเจ้าหญิงเดมอส คำแย้งที่อาเธอร์ไหวไหล่ ง่ายไป เฟรินอาจไม่ใช่ทุกอย่าง ทุกอย่างแกไม่สังเกตหรือว่าเจ้าโคนุตมัน มันพูดเอเออเองหมด มันบอกว่าเฟรินเป็นเจ้าหญิงของมัน แล้วทุกคนก็เชื่อ มันอยู่ มันยุให้เข้ามาในเดมอส แต่มันกลับหายตัวไปซะอย่างนั้น แล้วแผนเดินทางนี่มัน อีกนั่นแหละที่เป็นคนเอาให้นาย เดินตามทางที่มันเดินแล้วเจอแต่ปัญหาวุ่นวายไปหมด ก็มีเหตุผลโรเวนตอบรับ แต่ในใจกลับกำลังคิดอีกอย่าง แล้วราวกับคนยืนอยู่ข้างๆจะรู้ แกสงสัยคนอื่น ในตาสีน้ำเงินเงยไปสบมองแล้วขยับรอยยิ้ม แล้วท่านว่าไง คำตอบเรียบง่ายอาเธอร์ไหวไหล คิดแบบเดียวกันแต่ไม่อยากพูด เพราะถ้าใช่คนนั้นแล้วก็มีหวังงานนี้คงพังกันไปเป็นแถบ คำเปรยที่สองฝ่ายต่างรู้กันดีแต่ต่างพากันเงียบ แล้วคิดจะทำยังไงต่อ อาเธอร์ว่าเข้าใหม่ แต่โรเวนกลับขยับรอยยิ้มบางก่อนตอบ มีหน้าที่ให้ทำก็ทำตามหน้าที่ เขาให้มาซ่อมคทาก็ซ่อมคทา ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้ ฉันหมายถึงเรื่องเจ้าหญิงนั่น คำทักที่ทุกคนถูกทักชะงัก รอยยิ้มหยุดกึกไปพริบตา ประสานสบตาด้วยก่อน รอยยิ้มบางจะปรายบนดวงหน้าราวรูปสลักของเจ้าชายแห่งเจมิไน ท่านรับปากเขาก็หาทางเขาสิ ท่านหาทางได้เมื่อไหร่ก็เสนอมา ถ้าไม่กระทบผลประโยชน์ของเจมิไน เราจะลองพิจารณาดูใหม่ เอาเป็นว่าท่านชอบเป็นตัวแทน เราจะยกให้ท่านเป็นทูต ร่างนโยบายมาเสนอ แล้วเราจะดูอีกทีว่าจะอนุมัติดีหรือเปล่า หรือท่านจะว่ายังไง คำเปรยปนกระแสหัวเราะที่เจ้าชายแห่งซาเรส ผู้ต้องกลายมาทำหน้าที่เป็นทูตสัมพันธไมตรีต้องกัดฟันกรอด นึกสงสัยนักว่าตกลงมันเรื่องของใครกันแน่ เจ้าหญิงนั่นรักหมอนี่ แต่คนหัวหมอตรงหน้านี้สิ รักแม่นั่นหรือเปล่า หรือในหัวมันมีแต่เรื่องผลประโยชน์อย่างเดียว ไอ้คนจากเจมิไนคนนี้ เสบียงจะหมดก็เพราะเจ้าพวกนี้กินได้กินดี อาเธอร์กำลังหงุดหงิด มองคนจากป้อมอัศวินที่กินเก่งนักหนาอย่างรำคาญ โดยเฉพาะคนที่เขาเคยนึกพิศวาสด้วย ยามนี้พอมันกลายเป็นผู้ชาย มันก็ดูช่างน่าเตะมากกว่าน่ากอด โดยเฉพาะเวลาที่มันกำลังเจริญอาหาร หมั่นไส้มาก เลยพานหาเรื่อง ตกลงดาบอัศวินดำนั่นจะคืนได้หรือยัง คนกินอาหารหยุดกึก มองคนพาลที่ทำตาสีดำกำลังเขียวปัด ก็กระพริบตาปริบๆ นึกไม่ออกว่าทำผิดตรงไหน ยัดขนมปังเข้าไปในปากแล้วยกมือขึ้นป้ายเสื้อยิ้มเพลก่อนตอบ เขาให้ยืมต่อไปอีกหน่อยนาท่านอาเธอร์ เมื่อวานถ้าไม่ใช่ดาบนั่น พวกเราเจ๋งเป้งกันไปแล้ว คงงั้นล่ะ ถ้าไม่ใช่ความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่เจ้าประคุณ พวกเราคงตายกันเรียบ อาเธอร์ประชดเข้าให้นิดๆ วิเวียนสะดุ้งจะอ้าปากค้าน แต่เฟรินชิงพูดขึ้นก่อน นั่นสิ นั่นสิ เอาเป็นว่าถ้าไม่ใช่ปัญญาอันชาญฉลาดของท่าน กับการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของเจ้าชายโรเวน ป่านนี้เราคงสีมองเท่ง เจ้าชายผู้เสียสละสำลักน้ำที่กำลังดื่มพรวด ขณะที่เจ้าชายอาเธอร์กัดฟันกรอด ฮึ เอาจริงนะ คิวทักอย่างชักสนใจ แกมขบขัน กับมาดหลุดลุ่ยเป็นครั้งแรกของเสนาธิการคนสำคัญของป้อมอัศวิน แง้งล่ะ เขาว่าวาจาของกษัตริย์กล่าวแล้วไม่คืนคำ คำพูดของว่าที่กษัตริย์ก็ต้องหนักเท่ากับทองเป็นพันๆชั่ง แถมเป็นคำสัญญาที่ให้กับเจ้าหญิงด้วย ใครที่ไหนเขาจะเอามาพูดเล่น ดวงหน้าวิเวียนกำลังขึ้นสี เอามือสะกิดเสื้อคนพูด แต่คนพูดก็ยังไม่สน งานนี้มีฉันคาโลกับนายเป็นพยานนะคิว เจ้าชายโรเวนแห่งเจมิไนรับปากจะแต่งงานกับเจ้าหญิงวิเวียนแห่งเวนอน โดยมีเจ้าชายอาเธอร์แห่งซาเรส เป็นคนหาหนทางแก้ปัญหาเส้นทางสายรักทรหดของว่าที่เจ้าแผ่นดินทั้งสอง คนพูดพูดไปไม่ได้ดูเลยว่าดวงหน้าของเจ้าหญิงกำลังแดงก่ำ ขณะเจ้าชายสองคนเหมือนมีเมฆทะมึนกอบก้อนหินใหญ่ทับหัว น่าสนุก คิวว่าแล้วยิ้มขณะยกมือเหยียดขึ้นฟ้า บิดตัวแล้วลุกขึ้น มองเจ้าเพื่อนตัวยุ่งแล้วเปรยขึ้นใหม่ แต่มันคงไม่ง่ายหรอกมั้ง ฉันว่า เจ้าหญิงวิเวียนกำลังจะเป็นราชินี แต่เจ้าชายโรเวนต้องรอผลัดแผ่นดินถึงจะถึงวาระเลือกตั้ง ยังมีปัญหาขาย ปัญหาที่ชายแดนกับความอ่อนแอของระบบการปกครองภายในของเวนอนผสมโรงเข้าไปอีก เฟรินดีดนิ้วทำท่าถูกใจ นั่นแหละ ฉันถึงว่างานนี้ขาดเจ้าชายอาเธอร์ไม่ได้ ไม่รู้หรือว่าทำไมเจ้าชายอาเธอร์ถึงได้ชื่อว่าเจ้าชายใจสิงห์ ที่นี่ ตรงนี้ ที่นี่ กับที่นี่ ของท่านน่ะเหนือกว่าใครทั้งนั้น ว่าแล้วก็เอานิ้วจิ้มไปที่สมองกับหัวใจ เรื่องนี้ยกให้ท่านจัดการเองสบายมาก คราวนี้ล่ะ น้องสาวคนสำคัญของฉันจะได้สมหวังกับรัก กับเขาสักที พี่หญิง วิเวียนร้องเสียงลั่น ดวงหน้างามๆแดงก่ำไปหมด พอเฟรินหยุดกระทันหันไปมอง ก็รีบบอก หญิงไม่ได้ ไม่ต้อง ผมเข้าใจ เจ้าหญิงไม่ได้ทำเพราะคำสัญญาอะไรนั่น แต่ไม่เกี่ยวกันนี่ เพราะเจ้าหญิงต้องเสี่ยงตายถึงจะช่วยพวกเราออกมาได้ ดังนั้นคำสัญญาก็ควรเป็นคำสัญญา คำพูดก็ควรเป็นคำพูด คำสัญญาของเจ้าชายอาเธอร์ พูดแล้วจะคืนคำง่ายๆได้ไงจริงไหม ว่าแล้วก็หันไปยักคิ้วแผลบให้เจ้าชายคนเก่ง ที่บัดนี้กำลังกัดฟันกรอด ก่อนตวาดเสียงเครียด กินเสร็จแล้วขึ้นรถ ป้ายหุบเขาหัวกะโหลกเด่นหราอยู่ข้างทางด้านหนา เมื่อเกวียนเล่นตุปัดตุเหลงตรงเข้าไปข้างใน ความอุดมสมบูรณ์เริ่มจางลงบ้าง ผืนดินเริ่มเห็นเปลี่ยนเป็นความรุ่งเรือง ผืนดินดำเริ่มกลายเป็นถนนอิฐ กำแพงใหญ่ค่อยเด่นอยู่เบื้องหน้า แล้วบ้านเรือนหลังเล็กหลังใหญ่ก็ค่อยเห็นสองข้างทาง แต่ผู้คนที่เห็นกลับมีแต่ร่างไม่เกินสี่ฟุต เมืองคนแคระดำแห่งเดมอส ภาพบ้านเรือนรอบด้านตื่นตาตื่นใจเป็นที่สุด สถาปัตยกรรมงดงามแทบทั้งนั้น บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองจนน่าทึ่ง คนแคระหลายคนโบกมือต้อนรับพวกเขาอย่างมีไมตรีจิต และเด็กตัวเล็กอีกหลายคนก็พากันวิ่งตามเกวียนอย่างตื่นเต้น เฟรินผิวปากหวือขณะกวาดสายตามองไปนอกเกวียน ม่านหน้าต่าง เกวียนถูกเปิดออกรับลมเย็นสบายของหุบเขาหัวกะโหลก ฉันไม่เคยเห็นคนที่ไหน มีคนแคระเยอะเท่านี้ เฟรินเปรยขึ้นขณะปล่อยให้ลมเย็นๆพัดหน้า ชะโงกหัวออกไปมองนอกหน้าต่าง โบกมือต้อนรับคนแคระตามรายทาง นายเคยเห็นคนแคระที่อื่นอีกด้วยเหรอ คิวถามอย่างสนใจ นัยน์ตามองรอบด้านอย่างค่อนข้างตื่นเต้น เคย ตอนล่องเรือไปเกาะดูนูฟกับพ่อ ที่นั่นเจอคนแคระหมู่บ้านหนึ่ง แต่พวกนั่นไม่เห็นจะดูอบอุ่นเหมือนที่นี่สักนิด ท่องไปเกือบทั่วเอเดน น่าอิจฉาเป็นบ้า คิวตอบรับ ก่อนหมุนหัวคิ้วนิดๆ แต่คนแคระที่นี่เหมือนเจ้าคนแคระตัวที่เป็นองครักษ์ของนายเลยเนาะ เฟริน อื้อ นายจะเอากวางไปเทียบคนแคระได้ไงเล่า เฟรินแย้ง ก่อนต่ออีกประโยค ความจริงฉันว่าเจ้านั่นมันน่าจะเป็นสัตว์พาหนะเจ้าหญิงมากกว่าองครักษ์ ดูเข้าท่ากว่ากันตั้งเยอะ เสียงหัวเราะเห็นดีเห็นงามจากคิว บทสนทนาของเด็กหนุ่มสองคนที่ยามนี้มองเผินๆไม่ต่างจากเด็กธรรมดาสักเท่าไหร่ แต่ใครจะไปคิดว่าคนหนึ่งเป็นเด็กจากตระกูลนักฆ่า ส่วนอีกคนเป็นเจ้าหญิงต้องคำสาป เจ้าหญิงวิเวียนนานิยาทอดสายตามองภาพสองคนเบื้องหน้าก่อนสะดุ้ง เมื่อเสียงหนึ่งข้างตัวดังขัดความคิด รู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าหญิงวิเวียน คำถามจากเจ้าชายแห่งคาโนวาล เจ้าหญิงเลิกคิ้วนิดหน่อย ก่อนตอบอย่างไม่ค่อยเข้าใจ แผลปิดหมดแล้ว ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนี่คะ ขอบคุณที่ทรงห่วง ฉันไม่ได้หมายถึงแผล หมายถึงอย่างอื่น รู้สึกมีอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่า ใช้คาถาพิพากษาไปถึงสองครั้งแล้ว ลูกแก้วที่หัวคทาตอนนี้ขุ่นแทบเป็นสีดำสนิท วิเวียนไหวตัว ก่อนเปรยสายตาไปยังคทาดำที่หัวคทาบัดนี้ เปลี่ยนเป็นสีเข้ม คำถามจากเจ้าชายแห่งคาโนวาฟังไม่ค่อยเข้าใจ อธิบายไม่ถูก แล้วไม่คิดว่าคนตรงหน้าจะเชื่อ เธอรู้สึกว่าเธอกับคทาที่แสนยอดเยี่ยมนั่น มีความสัมพันธ์กันประหลาด เธอสามารถสื่อสารกับมันได้ สื่อสารกันรู้เรื่อง ต่างฝ่ายต่างรู้ดีว่าต้องการอะไรจากกัน คทานั่นเกิดมาเพื่อเธอ เพื่อเธอเท่านั้น แต่คำตอบไม่หลุดจากปาก วิเวียนเพียงแค่แย้มรอยยิ้ม หญิงสบายดีอย่าได้ห่วง ในตาสีฟ้าใสของเจ้าชายคาโล ประสานกับดวงตาสีเขียวมรกตตรงหน้า ก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเป็นคำสั่งขัด คำสั่งชัด อย่างคนเคยแต่ออกคำสั่ง อย่าใช้คาถานั้นอีกเป็นครั้งที่สาม คทาไม่ใช่ของท่าน คำกล่าวจากเจ้าหญิงสวนทันควันเช่นกัน ก่อนน้ำเสียงจะอ่อนลงเล็กน้อย หญิงรู้ตัวดีว่าอะไรควรไม่ควร ขอบคุณที่ห่วง คำตอบสุดท้ายจากเจ้าหญิงวิเวียนนานิยาแห่งเวนอน เกวียนจอดสนิทลงที่กำแพงเมืองสูงสง่า แล้วเมื่อม้าจอดสนิท แต่ละคนบนเกวียนก็รีบลงมายืดเส้นยืดสาย ผู้คนในเมืองออกมามุงล้อมเกวียนกันใหญ่ แต่ละคนมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ท่าทางเป็นมิตร ทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็ก คนแก่ ล้วนแต่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีสันงดงาม รอบด้านมีดอกไม้ตั้งเต็มสองข้างทาง ร้านรวงประดับธงราวดูเจริญหูเจริญตานัก ขณะที่กำลังกวาดสายตาไปรอบๆ กับเสียงทักทายที่อยู่รอบด้าน ฝูงชนก็แหวกออกแล้วคนแคระร่างใหญ่กว่าเพื่อน หนวดยาวขาวเฟื้อยก็ก้าวตรงเข้ามา เขาแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหรูหราเป็นแพรมัน อีกเครื่องประดับสร้อยทองหนักที่คล้องที่คอ กับมาดมั่นในตัว ทำให้เดาไม่ยากว่าคงเป็นเจ้าเมือง ยินดีต้อนรับสู่หุบเขาหัวกะโหลก น้ำเสียงแหบพร่าบอกวัย แต่ท่าทางเจ้าตัวยังกระฉับกระเฉงสมบูรณ์ รอยยิ้มกว้าง บ่งบอกการต้อนรับที่เหนือการคาดหมายนัก หม่อมฉัน ลูซิฟิน สเกเลตัน เป็นหัวหน้าหุบเขาที่นี่ พวกเรารอคอยกษัตริย์ของพวกเรามานานแสนนาน ถ้าพวกท่านยินดีอยู่เป็นกษัตริย์ให้เรา เราจะรู้สึกเป็นเกียรติมาก ประโยคต่อมาที่ทำเอาคนฟังทั้งหมดพากันชะงักกึก ทั้งอาเธอร์และโรเวนเริ่มใช้ความคิด ขณะที่เฟรินกลับหัวเราะ ก้าวเท้าไปหาคนเป็นเจ้าเมือง ท่านน่ะสายตาแหลมคมจริง คนพวกนี้เจ้าชายชื่อดังทั้งนั้น เสียอย่างเดียวเขามีเมืองของเขาที่ต้องกลับไปเป็นคิง ที่เหลือไม่มีแผ่นดินน่ะ สงสัยจะมีแค่ฉันกับไอ้หมอนี่เท่านั้น เฟรินว่าแล้วคว้าไหล่ของคิวให้ขยับมาข้างหน้า คนแคระที่เตี้ยประมาณอกของพวกเขาเงยหน้ามองอย่างสนใจ งั้นหมายความว่าท่าน แต่ทั้งฉันทั้งมันไม่ชอบผูกมัด ดูเจ้าชายพวกนั้นสิ หน้านิ้วคิ้วขมวดทั้งวัน เฟรินว่าแล้วไหวไหล่ก่อนกวาดสายตามองไปรอบๆ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบเมืองนี้หรอกนะ แต่อย่างที่บอกนั่นแหละ มีเหตุผล ความจริงเมืองท่านนี่อุดมสมบูรณ์น่าอยู่จริงๆ เฟรินพูดแล้วยิ้มกว้าง สีหน้าเจ้าเมืองบอกความเสียใจวูบหนึ่ง แล้วชั่วอึดใจ ลมก็โชยเอากลิ่นสาบสางประหลาด ก็ลอบวูบเข้ามาให้ขยะแขยงจนอยากจะอาเจียน กลิ่นอะไร คิวถามขึ้นก่อน ขณะที่ทำสีหน้ายุ่งกวาดตาไปรอบๆ เจ้าเมืองกวาดสายตาไปรอบก่อนพยักหน้า สงสัยจะเป็นกลิ่นจากโรงฆ่าสัตว์ท้ายเมืองนะท่าน คำตอบสั้นๆ โรงฆ่าสัตว์ทำไมสร้างไว้ใกล้เมืองนักล่ะ กลิ่นพวกนี้มันแรงน่าจะย้ายไปไกลๆหน่อย เฟรินแย้ง ขณะเริ่มเอามือโบกไล่กลิ่น พวกเราก็ยังเหมือนอย่างนี้เหมือนกัน แต่เอาไว้ท้ายเมืองนั่นมันสะดวก ก็เลยยังไม่ได้ย้าย ท่านเจ้าเมืองตอบเหมือนไม่ใช่เรื่องสำคัญก่อนเปรยต่อไป น่าเสียดายเหลือเกินที่พวกท่านไม่สามารถอยู่เป็นกษัตริย์ให้พวกเราได้ ว่าแล้วท่านเจ้าเมืองก็ผ่อนลมหายใจเบาๆ แต่ถึงอย่างไรพวกเราชาวหุบเขาหัวกะโหลกทุกคนก็ยินดีต้อนรับพวกท่าน แต่เมืองเรามีเงื่อนไขง่ายๆอยู่สองข้อ ข้อแรก ถ้าพวกท่านไม่คิดจะเป็นคิงที่นี่ จะอยู่ที่นี่เกินสามวันไม่ได้ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินวันที่สาม ท่านต้องออกไปจากเมือง ส่วนข้อสอง ท่านมาอย่างไรก็ขอให้ไปอย่างนั้น ห้ามเอาอะไรที่ไม่ใช่ของท่านไปจากเมืองเด็ดขาด หืม เฟรินร้องขึ้นมาก่อนเป็นคนแรก สีหน้าบ่งบอกความฉงนสงสัยชัด แล้วถ้าเกิดไม่ทำตาม นั่นก็ต้องแล้วแต่ท่านพิจารณา ท่านเจ้าเมืองตอบด้วยดวงหน้ายิ้มอย่างเป็นมิตร ลูซิฟิน พวกเรามาที่นี่คงอยู่จนกว่าจะทำธุระเสร็จเท่านั้น เพราะเราไม่อยากเสียเวลาที่นี่ ความจริงที่พวกฉันมาที่นี่ เพราะอยากเจอคนคนหนึ่ง โรเวนขัดจังหวะก่อนที่เฟรินจะพานออกนอกเรื่อง ใครกระหม่อม ลูซิฟินเอ่ยถามอย่างนอบน้อม เดเบล ช่างทำคทา งั้นเชิญพักข้างในก่อนดีไหม อาบน้ำอาบท่าเสวยกระยาหาร แล้วหม่อมฉันจะเบิกตัวเดเบลเข้าเฝ้า รับรองไม่ชักช้า หม่อมฉันรู้ดีว่าเวลาของพวกท่านมีค่า เชิญ ว่าแล้วลูซิฟินก็นำคณะทั้งหมดเข้าสู่ดินแดนประหลาดของหุบเขาหัวกะโหลก ทันทีที่ผ่านประตูเมือง สถาปัตยกรรมข้างในยิ่งน่าตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่าข้างนอก เสาหินทั้งหลายสลักเสลางดงาม ลงทองเป็นประกาย ก้อนหินบนพื้นหลายก้อนยังส่องแสงเป็นประกายราวกับอัญมณีล้ำค่าอีกด้วย มันจงใจล่อตาล่อใจโจรชัดๆ ความคิดที่ทำให้เฟรินทำใจลำบากนัก นี่นี่ ท่านลูซิฟินถามจริงเถอะ เมืองท่านไม่เคยมีขโมยบ้างเลยเหรอ แบบนี้ ลูซิฟินมองคนถามก่อนยิ้มยิ้มและตอบอย่างเป็นมิตร มีบ่อยๆกระหม่อม แต่ไม่เคยมีใครทำสำเร็จ คนทำสำเร็จในรอบสองร้อยปีมีแค่คนเดียว สองร้อยปี คนเดียว ขโมยอะไร เฟรินถามอย่างสนใจเต็มแก่ ก้อนหินหนึ่งก้อนกระหม่อม ก้อนหินหนึ่งก้อน คำตอบที่เฟรินต้องดำดิ่งในห้วงคิด ใครกันขโมยของแบบนั้น สติปกติดีหรือเปล่า ทำไมขโมยก้อนหินแค่ก้อนเดียว